สวัสดีจ้าสำหรับวันนี้นะคะ krunit ก็จะพามาฝึกอ่านทำนองเสนาะบทวัฒนธรรม ซึ่งเป็นบทอาขยานระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ เรามาฝึกกันเลยค่ะ ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือ คือภาษา ซึ่งผลิดอกออกผลแต่ต้นมา รวมเรียกว่าวรรณคดีไทย อันหนึ่งสิ้นงามเด่นเป็นของชาติ เช่นปราสาทปรางทองอันผ่องใส อีกดนตรีรำร่ายลวดลายไทย อวดโลกได้ไทยแท้อย่างแน่นอน และอย่าลืมจิตใจแบบไทยแท้ เชื่อพ่อแม่ฟังธรรมคำสั่งสอน กำเนิดธรรมจริยาเป็นอาภรณ์ประชากรโลกเห็นเราเป็นไทย แล้วยังมีประเพณีมีระเบียบ ซึ่งไม่มีที่เปรียบในชาติไหน เป็นของรวมรวมไทยให้คงไทย นี่แหละประโยชน์ในประเพณี ได้รู้เช่นเห็นชัดสมบัติชาติ เหลือประหลาดล้วนเห็นเป็นศักดิ์ศรี ล้วนไทยแท้ ไทยแน่ไทยเรามี สิ่งเหล่านี้คือวัฒนธรรม เป็นยังไงบ้างคะ พอจะฝึกตาม krunit ได้ไหมคะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ